ค่ะบอกดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายนนะครับ เข้าสู่กลางเดือนและเข้าสู่กลางเดือน โอ้โห เร็วมาก เดี๋ยวก็สักพักก็จะสิ้นปีแล้ว เรามาดูกันว่านะครับ ชาววันอังคารกับชาววันพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ด้วยแล้วกันนะครับ ชาววันอังคารตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ดูซิว่า 12 ถึง 18 พฤศจิกายนเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันหน่อยละกัน แล้วก็อย่าลืมร่วมเชียร์นะครับตัวแทนประเทศไทยน้องแอนโทเนียนะเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับ Miss Universe นะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องแอนโทเนียด้วยเช่นกันทุกท่านนะครับ ชาววันอังคารนะดูซิเป็นไงบ้าง ชาววันอังคารสัปดาห์นี้สิ่งแรกเลยผมเพิ่งเตือน ให้ระวังมีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาล หรือต้องพาใครไปโรงพยาบาลระวังอุบัติเหตุ และหรือจะต้องไปงานศพคนที่รู้จักหนึ่งในสี่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น อาจจะหมายถึงตัวท่านเองที่ต้องไปตรวจสุขภาพ หรือมีนัดหมอ หรือต้องไปงานศพใครก็เกิดขึ้นได้นะครับผมทำบุญลงศพคนละญาติทำบุญโรงพยาบาลส่งไว้บ้างก็ดีทุกอย่างจะได้ราบรื่นนะครับ ช่วงนี้ ให้ระวังการโดนแทงข้างหลังอึดอัดใจหนักใจกังวลใจอะไรบางอย่าง และไพ่ใบนี้มีการติดต่อประสานงานหรือดีลงานอะไรบางอย่างด้วย ใช้คำคำนี้ การโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน 99.99% จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ใช้คำคำนี้นะครับ หรือเกณฑ์การเดินทางสำหรับชาววันอังคารนะ และไพ่ The Empress หมายถึงความเป็นแม่ แม่หรือผู้หญิงเจ้าของกิจการนะครับผมหรือเป็นคนที่มีอำนาจ หรือต้องดูแลในทุกอย่างหรือเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าแม่ หรือการตั้งครรภ์ก็เกิดขึ้นได้สำหรับชาววันอังคารนะ และไพ่ใบนี้นะ The World หมายถึงว่า ได้รับสิทธิพิเศษอะไรอะไรบางอย่าง ได้โอกาสดีๆ ได้เจอสังคมดีๆ หรือไม่ก็ผู้ใหญ่ให้โอกาสอะไรบางอย่างทำอะไรก็จะราบรื่น เรื่องปัญหาต่างๆ ก็จะมีทางออก มีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินหรือตัวเลข อสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยก็เกิดขึ้นได้สำหรับชาววันอังคารนะ คุณต้องจัดการในเรื่องของพวกนี้นะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าชาวพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้าง
มุกเกิดวันไหน
ชาววันพุธกลางวันสัปดาห์นี้นะครับ 12-18 พฤศจิกายนจะมีโชคลาภไหมอ่ะลองดูซิเรามาลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้วันไหนที่จะมีโอกาสจะได้ สัปดาห์นี้ชาวพุธกลางวันนะ เหมือนมีเรื่องลังเลใจกังวลใจต้องเลือกอะไรบางอย่าง จะซ้ายหรือจะไปซ้ายหรือไปต่อหรือพอแค่นี้จะซ้ายหรือขวาดีในเรื่องก่อนการทำงานหรือทำอะไรบางอย่างปวดหัวด้วย ใจนี้อยากจะหาเงินเยอะๆคิดเรื่องการเงิน แต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หนักใจกังวลใจอึดอัดใจและมีค่ายคำว่าพ่อเหมือนกันไม่ต่างกัน หรือหัวหน้าที่เป็นผู้ชายอาจจะเกี่ยวข้อง และมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินรวมทั้งเรื่องยอด รวมทั้งเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินหรือรถยนต์ มรดกก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับผมสำหรับชาววันพุธกลางวันนะ